ค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์ในเรื่องสีเต้นระบำมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ นมค่ะ นมจืดของเรานะคะ แล้วก็มีสีผสมอาหารค่ะ แล้วก็มีน้ำยาล้างจานค่ะ แล้วก็จานอีก2ใบเพื่อจะใช้สีที่แตกต่างกันนะคะ อันดับแรกเราก็ใช้นมเทลงในจานให้ เต็มเลยค่ะ1แก้วต่อ1จาน อีก1แก้วค่ะ ว้าว นมน่าดื่มจังเลยค่ะ ต่อไปแล้วก็จะหยดสีลงไปนะคะ นี่คือการแตกตัวของสีนะคะ เมื่อเราใส่ซันไลต์ลงไป มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เกิดการแตกตัวของสีเวลาที่เรา หยดซันไลต์ลงไปนะคะ ล้างจานปุ๊บสีก็จะแตกตัวออกไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่สนุก ขอให้เด็กๆสนุกกับการทดลองนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ